นี่แหละฟังนี่แหละสิหลาย จวด อืมจวด อืม เออนั่น บอ เออจังสี่ดีกว่าโอ้ ถึงไง คิดเบิ่งเอา
ใหญ่กว่าแขน
ใหญ่กว่าแขนน่ะ
เนี่ยแต่ก็แต่มันถือนะ
ถึกแล้วนี่เบิ่งส่งแล้วคุณน้ำพดป่ะนี่มันต้องถึกแหละ เออ น้ำพดดูๆป่ะนี่มันต้องถึกแหละ ถึก จังไรก็ถึกแล้ว อู้นั่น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 
ของตะลอยที่นี่
อืม
ของตะลอย
อืม
เนี่ยหกเส้น
อืม แฮทีก็นี่ตกไปเอาเฮือนอ่าอีลิน สื่อมาไหวอยู่
เฮรุ่นเจ็ดเส้น
โอ้ยบอกว่า
เฮรุ่นนี่เจ็ดเส้นก็ได้ พวกอันป้ารุ่น
เออ เข่งใหญ่ก็เข่งใหญ่
ติดแต่ไซส์ใหญ่
เออนั่น เห็นบ่ เออจังสี่ดีกว่าโอ้
น่าจังได้ยังไรเลย
ไปล่ะ เขาเขา ไปล่ะ
อันนั้นดิโอ้ยมันก็เหลือเฟือแล้วนี่เดี๋ยวก็สอนได้นี่
เออส่วนมันยังบ่สะอาดกว่านี้
เออ
ปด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  อาบน้ำท่านได้
เออ เออ ปลาเข็งใหญ่มีแต่แม่ใหญ่ๆเลย
เออ หำกาดจะได้อาบน้ำมันกาดมาสอบไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับเด้อมื้อนี้ผมมาสอนนะครับมาสอนแล้วก็มาหว่านแหอยู่ที่ นี่แหละครับแถวบริเวณหมู่บ้านแดงนี่แหละครับตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ เดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศสดๆตรงนี้เลยครับวิธีการเอาปลาเข็ง ปลาเข็งนี่มีแต่แม่ใหญ่ๆเลยครับนี่อยู่ในสระนี่ ตอนนี้กำลังมือปราบ มือปราบสัมภเวสีกำลังลงครับ มือปราบสัมภเวสี คู่คู่แข่งหมอป้าด้วยนะคู่แข่งหมอป้าด้วยกำลังลงนะ เออมือปราบสัมภเวสี
เจอกับอาจารย์บุญเรื่อง
กับอาจารย์บุญเรือง อืม
เป็นบ่ละบอย
อืม
มันต้องเจออาจารย์บุญเรื่อง หมอป้ายังยอม เข้าใจบ่
อืม
เออบักหกยังเงืดแล้วบักหกก็บักจุก
เอาสอนมาสอนมา
หัวมันหลบที่เราไปนั่งเล่นไปกันมีกันอยู่
สอนมาครับตอนนี้กำลังสอนครับสอนสะเอาปลาเข็งครับ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็บ่ทันฮู้ล่ะ
ยังชี้ไปยังหน่อยหนึ่ง
เออ มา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 ขึ้นตรงนี้เลย
อุ้ย
อู้
ปั๊มยังเขาเลยวะ
ตั้มยังคักเลยบ่
อุ้ยไป
ต้องเร็วเนี่ยจักหน่อยนึงมันสิกลับออก เออ เร็วจักหน่อยนึง เอออู้พุ่นไฟขึ้นเลย
ไหนล่ะ
นั่นเด้ไฟขึ้นเลยฟดอู้อู้เลย
เออดึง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 
เอาเอาตักขึ้นเลย
ดึงดึงดึง
โอ้มันเต็มแล้วนั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันมันเต็มแล้วมันเต็มแล้ว
โอ้ยมันหายกว่าตึงแหผมโอ้ย
โอ้เอาขึ้นมานี่ บ่ต่ำกว่าสิบละพ่อนบ่ต่ำกว่ายี่สิบอ่ะ
โอ้ยหลายกว่านั้น
ฮะ บ่ต่ำกว่ายี่สิบ บ่ต่ำกว่าโลอ่ะ
โอ้ย
เอาอีหลี
โลบ่ต้องคิด
บ่ต้องคิดเรื่องกิโล
เออไอ้
เออ
พูด
พูนพูน
อันนี้อันนี้อันนี้
อู้ อาญะเลยหลายแห้ง
ที่กูตึงแห โอ้ยมันมันมันอันหลาย ไอ้มันมันมันนอนนอนนอนไต
โอ้เนี่ยปลาดุกใหญ่เนี่ยปลาดุกใหญ่เนี่ย อืม
อุ้ยอุ้ย
ปลาดุกนี่เราไปมามามาเอาวังน้ำน้อยมันมันเอาบ่หมด
ให้มันเพอ
ตามหมดแล้วเลยแล้วเธอแรก
เออมันได้สิเลยเออ
ตัวหนึ่ง
เอาเอาเอาไปล้างครับกากให้มันเผยก่อน
วิธีปลดปลาปลดง่ายๆเลยต้องต้องเอาหัวออกก่อน
ใช่ป่ะต้นไหนต้นไหนมันตก
โอ้ ดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่
ตันละเออตัวไป
อืมปลาดุกใหญ่
เขาหูเลยเว้ยเขาหู <laughs> มาดูเขาหู
เหลืองเลยตัวเหลือง
ดีๆนะลงอย่างนั้นทิ่มหมดแล้วนะ
ตัวเหลืองเลย
ไม่เจ็บ
ระวังเด้อ
ปลาตัวนี้มันไม่เจ็บหรอก
ได้แล้ว เอาตัวนั้นเลยบ่ นี่เอาฟังเนี่ยเอาให้ซึ้งฟังเลย เอา
ปลามันถือหลายเลยมันขี้เล่นมันหลาย
มันหมุดต้มแล้ว หนึ่งสองสามจวด อืม นี่
อยากให้ร้านกินเด้อ
ไฟพดไฟพดไฟพด มันเริ่มจะลงต้มแล้วนี่
ถ้าไม่สี่ถ้าไม่ห้าก็สี่นะ
เริ่มมุดต้มแล้ว ฟังนี่แหละ เอานี่ละ
เราไทยยังไทยยัง
นี่ละเอาฟังนี่ละเอา
ไทยยัง
ลุย
ไทยแล้วบ่
เออ นี่แหละฟังนี่แหละสิหลาย จวด อืม อย่างกินสดๆเลย
นี่ยังมาผิดนะมันไก่ก็ไฟเดี๋ยวมาหอด
เนี่ยอู้ปลาเข็งมีแต่เมย์ใหญ่ๆเลยว่ะ
พี่ยังมาพี่
อืม
ยังมายังมาโว้ยผู้ใดส่งเราวะ
โอ้ มีแต่แม่ใหญ่ๆเลยเว้ย นี่
เอาดี เอาเลยโย
นี่อย่างกินโอ้สุดยอดว่ะ
ไอ้ดิเฮ้ยคิดได้ได้เด้
อืม
สมเลยมา
เออ
เออยับยับไปหันมาไทยตัวนี้เลยหมด
อืม
ล่างน้ำตา อันนี้อันนี้เครื่องมือหากินเมา
อย่างกินแบบสดๆตักขึ้นมาให้เบิ้งนี่นี่มันหลายซ้ำไหนนี่
เอ้ยยังเหลือหลายหลายสายอยู่
อืม
โอ้โห สุดยอดหวานแหหวานเดียวครับ
สีบุญเรื่องยังไงวะ
สีบุญเรืองยังอายเลยมือปราบสัมภเวสีอายครับ มือปราบสัมภเวสีสีบุญเรืองอายครับอาย
อืม
นี่ เต็ม เออหวานเดียวครับนี่พูน สิเอาหลายซ้ำไหนนี่เอเล่ครับโทษหากินบ่โอ้โทษกินบ่ถ้าสิเอานี่นี่โทษกินบ่ถ้าสิกินนี่เห็นบ่ เห็นบ่
เออกล่องบริษัทด้วย
อืมดู สุดยอดเออ ปลาแห้งครับนี่ดังไฟไว้พร้อมพูนพูนกองไฟเห็นกองไฟบ่เห็นกองไฟบ่
ติดแล้ว
เห็นไฟกินฟืนที่ยืนอยู่ข้างกองไฟ แต่ว่ามาทางนี้ครับนี่ปลาเข็งครับ
มือนี่ต้องกินให้มันได้เต้นอาหาร
ปลาเข็งครับกีปลาเข็งครับกีปลาเข็งครับพี่น้อง
นะฮะได้อีกล่ะ
ใครบ่เคยเห็น นี่ใครบ่เคยเห็น กีปลาเข็งครับ ครับครับนี่ครับ
มาบ่อยบ่อย
นี่ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม เห็นยังพอนคือ
ฮัลโหลบังแฮกครับบ่นี่ไปใส่หรอ
ลุงพรคือกินคำใหญ่แท้ โอ้ย กินคำใหญ่ครับเนาะ กินคำใหญ่เลยไว้หมอนี่
เอาปลาดุกไปให้มันขัดติด
นี่นี่มันแสบกว่าบ่นิ่นบ่ได้นี่
แซ่บวิเลียได้ขี่กินเนี่ย
นั่น
รอเบิ่งรอเบิ่งรอเบิ่งมามามาพี่น้อง
เนี่ย
ไม่เหลืออะไรกับบ่นิ่น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับกินปลาเข็งครับกีครับมือนี่กีอย่างเดียวครับ กีอย่างเดียวครับ
เนื้อหวานเนาะ แต่หวานมันๆเนาะ
กินแบบทรงถ่ายปีเก่าตอนรับปีใหม่เลย
เฮ้ยกินปีใหม่แล้วกินปีใหม่แล้ว
นะปีใหม่แล้วบ่
ปีใหม่แล้ว
กินปีใหม่แล้วครับปีใหม่แล้วครับมื้อนี้วันที่สองแล้วครับ กินปีใหม่แล้วครับ
สงท้ายปีเก่ามาต่อวันที่
เออ
เดี๋ยวกัดไปเป็นสินแน่
กินปีใหม่แล้วครับ โอ้ยคนหาปลานี่ขึ้นสิหนาวคักเนาะ โอ้ยกินคำใหญ่ไว้หมอนี่
แล้วก็อันนี้ ปลาเข็งปลาแดงก็ใหญ่ซ้ำนี่ปลาอื่นสิใหญ่ซ้ำใดสิบอก
เออเบิ่งแต่ปลาเข็งยังใหญ่ซ้ำนี่เนาะ แต่ปลาคอสิใหญ่ซ้ำใด คิดเบิ่งเอาอ่ะ คิดเบิ่งเอา
ใหญ่กว่าแขน
ใหญ่กว่าแขนน่ะ
อยากได้ถอยแล้ววะที
เออ เจอปลาบ้านแดงเนี่ยจะหนาวครับปลาเข็งปลาคอครับ
เดี๋ยวก็มา
เปลี่ยนนี่กี่ กีครับกีกีปลาดุก
ที่เนี่ย
นี่ละเอิญกีอีหลีครับ กีปลาดุกครับ
อย่างเตาดีๆเนาะ
โอ้ยี่สิบห้าบาท
อย่างปลาดุกย่าง
สามสิบบาทที่นู่นน่ะ
อย่างปลาเข็งอย่างอย่างปลาเข็งกีปลาดุก
ไม้หกสิบสองตัวที่หกบาทเนี่ยสองตัว
ดิ้น ดิ้นเห็นจ้าๆเลยครับ โอ้
ขึ้นจะเอาสุดตะกอน
นี่ ขึ้นจากน้ำสดๆเลยนี่เอามากีให้กินแล้วเบิ่งมือปราบสัมภเวสีครับมาแล้ว
ไง
นี่ครับเอาขึ้นจากมองนี้แล้วนี่
น้ำประมาณ
ปลาดุกนี่เอาขึ้นจากมองนี้
สองเมตรสองเมตรน้ำ
เออ เออน้ำลึกที่สองเมตรแต่ว่าได้ป้าดิโตบักยางใหญ่แห้งครับ ใหญ่แห้ง เบิ้งนี่ครับ
เสียพี่นู่นน่ะเสียโยงที่ชลบุรีอ่ะสองตัว
ยอด เดี๋ยวครับเดี๋ยวเด้อเนี่ยจะเอากำลังจะเอาขึ้นครับจาก หว่านแหลงไปเบอร์หนึ่งนี่ไปไปแซ่ไว้อยู่ที่ประมาณสักสิบนาที แล้วสิเห็นบรรยากาศสดๆเลยว่าสิได้หลายซำใด ครับ มาเอาขู่มาเอาขู่มา เอาขู่มาเร็ว โอ้ตรงวันแซ่แบบนี้วะ นี่ มันซ้ำถือง่องเลยเนี่ย ฮะ โอ้มันซ้ำใส่ม่องเลยวะนี่นี่เออตรงวันแซ่ไว้แบบนี้วะ พูนถือจังเตะจอมแหพุ่น เออ ถือเตะจอมแหอีหลี
โอ้ย
เอ้ามาถือแต่จอมไว้ <laughs> ถือแต่ทั้งจอมมา ไม่นี่ เคยหว่านแหไหม ครั้งแรกไหมหรือว่า
สองสามครั้ง
เพิ่งเคยหว่านสามครั้ง เอาเอาให้ได้เยอะๆนะ
แหประเทศนอกมันบ่ได้วานยากของเฮานะมันจับ
เออ <laughs> เอาลองดูลองดู นี่เพิ่งเคยหว่านแหนะครับสามเทือบ่
โอ้
เคยหว่านแหสามเทือ
เซียวเซียวมานำ
ดูเด้อว่าสิได้ให้บ่ได้นี่
เซียวเซียวนำหา
ดูนะครับดูนะครับ
เราค่อยมาได้สาลี
ดูนะครับหว่านปลาสระ พึ่งหว่านเอาระวังเริ่ม เอาสิได้ให้บ่ได้เบิ้งและหว่านนี่แหละ ระวังเริ่มหนึ่งสองสามจวด อ้าว <laughs> เออ ครั้งที่สามใช่ไหมหว่านแหครั้งที่สามใช่ไหม ได้ตัวใหญ่อะปลาดุกอะ บ้านโนนแดง ที่เขาเอิ้นว่าโอ้ถ้าลงห่วยนี่ก็ซ้ำผีห่วยแล้ว ซ้ำผีห่วยได้เนี่ย จวดอ่า
นิ่มๆนิ่มๆก็บาน
นิ่มแห้งแหะหวานแหแตกแห้งเนาะ
โอ้รุ่นเก่าเนาะผมออกแรงแล้วออกแรงอีกยังไม่บานเลย
รุ่นเก่ารุ่นเก่า รุ่นเก่ารุ่นเก่านะครับ
โอ้แค่นี้ก็พอนะ
เออ
บานแล้ว กี้ออกแรงอย่างสุดๆเลยนะ
เอาอีหยังอ่ะถอดกางเกงเห็นยังน่ะ โอ้เอาจริงวะเนี่ย เอาจริงแล้วครับ
มาจากกูมือหนึ่งให้กูขาย
เอาจริงแล้วครับนี่ลงอีหลีเลยเลยนี่ถุงเท้าบ่ถอดเลยเอา
ได้เยอะจริงเดี๋ยวลุงหวานแล้วผมลง
ถุงเท้าบ่ถอดเลย
เดี๋ยวให้ลุงบัตรหวานแล้วผมลงเอง
มาขายเอาแสนหนึ่งคนแล้ว เขาจะให้กูขาย
ถ้ามึงมืดบ่ป้าเขานี่
ฮะ
ถ้ามึงมืดบ่
ถือหลายแห้งคักบ่ โอ้ บ่ธรรมดาครับ บ่ธรรมดาครับเจ้าของหวยเจ้าของหวยมาลงสานี่บ่ธรรมดาได้นี่ เป็นไรตัวมันต้องคอยตุ่มบ่ ต้องคอยตุ่มเปล่า โอ้
หนักต่ำ
ลากต่ำๆมันต้องมีวิธีลากอะ
หนักเป็นวันป้า
วิธีเอาป้าป้าในสระอีกแบบนึงเอาในเอาในห่วยอีกแบบนึง โอ้มันขึ้นเต็มจอมาได้เนี่ย ต้องค่อยเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดแห้งบ่ได้ รุ่นนะครับรุ่นต้องโดนตอนนี้ต้องรุ่นเด้อว่าสิได้หลายส่ำใด ป้าสำหรับหว่านแหครั้งนี้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญในการเอาป้าได้นี่ผู้เชี่ยวชาญ หืมเฮ็ดจะได้ต้องดึงบ่ ค่อยๆดึงเด้อ ต้องค่อยๆลาก ลากเบาๆลากเบาๆนะครับ
หมดบ่อแล้วไง
หมดบ่อแน่นอนเลย
โคมเดียว
สำหรับวานวานนี้หมดบ่อแน่
เต็มถังทีเดียว
เออ เบื้องนี่ต้องค่อยลากซ้ำได้ เออ ต้องค่อยลากลากเบาๆแห้งอะ บ่ธรรมดา เอาลากดึงไปแล้วก็ต้องดึงมาอีกให้มันเข่าเผาไง ต้องย่องให้มันเข่าเผาอ่ะต้องค่อยๆหมุน หมุน เออ เอาไป เอา ค่อยๆหมุนครับ เอา เอาเอาเอาค่อยๆเอาค่อยๆขึ้น โอ้ยเจ้าของห่วยเนาะเจ้าของห่วยบันแดงเนาะ เจ้าของห่วย
เอาขึ้นไป
กินบ่หมดดอก มึงกินเยอะเลย
ตัวมันหลายผุดเว้ย
บ้านมึงบ่มีปลาใหญ่
นี่ให้ยาวหลด
ดุดขี้ต้ม
เข้าไป ลากกันไปหลบมาต่อไม่ยองมาต่อไม่ยองมันดอกลากกันไปโอ้ยไปต่ำตัวหนึ่งโอ้ย ลากมันมานี่
เออนั่น ปลดเอาประเทศนี่ปลดเอาหลายคักหลายคักตักขึ้นมาให้เบิ้งนี่นี่มันหลายซ้ำไหนนี่ โอ้โห สุดยอดหวานแหหวานเดียวครับ
สีบุญเรื่องยังไงวะ
สีบุญเรืองยังอายเลยมือปราบสัมภเวสีอายครับ มือปราบสัมภเวสีสีบุญเรืองอายครับอาย นี่ เต็ม เออหวานเดียวครับนี่พูน เอาหลายซ้ำไหนนี่เอเล่ครับโทษหากินบ่โอ้โทษกินบ่ถ้าสิเอานี่นี่โทษกินบ่ถ้าสิกินนี่เห็นบ่ เห็นบ่
เออกล่องบริษัทด้วย
อืมดู สุดยอดเออ ปลาแห้งครับนี่